อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองเครื่องไปลองแอร์นะครับแอร์เย็นมากนะครับคันนี้เรียบร้อย เสร็จละรถวิ่งได้ปกติละนะครับเหลือระบบแอร์ที่แอร์ไม่เย็น นะครับอันนี้ผมมาเช็ครั่วให้ นะครับคันนี้น้ำยาแอร์ไม่มีเลยนะใช้เกจับครั้งแรกน้ำยาแอร์ขาดไม่เหลือสักแอร์เอาง่ายๆไม่มีน้ำยาแอร์เลยเปิดไม่เย็นนะครับเปิดไม่เย็น นะครับเรามาเช็คดูเกเราต้องดูเกก่อนถ้าเกตกลงมาเนี่ยจับครั้งแรกอะ ตกลงมาน้ำยาแอร์ไม่มีแน่นอนนะครับของคันนี้ไม่มีแน่นอน 1,000,000% นะครับอันนี้ผมใช้ เช็ครอยรั่วนะครับเช็ครอยรั่วแล้วก็เกเนี้ยเริ่มตกนะครับเริ่มตกผมก็เลย เช็คดูพวก รอย ต่อต่างๆผมจะเห็นเนี่ย จะมี รั่วที่ O-ring นะ ไม่รู้จะมองเห็นไหม รั่วที่ O-ring เห็นไหม นะมันเดือดอยู่นะ ครับเนี่ยรั่ว O-ring ผมเอาน้ำแฟบหยอดเข้าไปนะครับ เราต้องสังเกตแล้วดูให้ดีนะครับสังเกตดีๆนะ มันเดือดอยู่นะครับ นั่นคือรอยรั่ว นี่ O-ring นะครับมันรั่วที่ O-ring O-ring เนี่ยใช้ไปนานๆมันก็แข็งตัวมันก็รั่วตามรอยต่อต่างๆมาอันนี้มันก็เรื่องปกติเนาะรถอายุเยอะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ2ตัวมันจะมี2ตัวนะครับ O-ring ตัวนี้ด้วยยังไม่ได้ถอดนะครับจะเปลี่ยนให้2ตัวเลย ชุด O-ring ก็มีอยู่ หลังจากที่เปลี่ยน O-ring ให้2ตัวนะครับแล้วก็เอาน้ำแฟบ กรอกเข้าไปแล้วก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ แล้วเราก็มาจับเกทิ้งไว้นะครับประมาณสัก10นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรก็ว่าไป เกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีลด แสดงว่าระบบเนี้ยค่อนข้างที่จะไม่มีรั่วแล้วนะครับไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ ที่เหลือก็ แว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับขั้นตอนสุดท้าย นะครับ แว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีแล้ว เกก็ยังอยู่เหมือนเดิมตอนที่มันรั่ว น่าจะประมาณสัก5นาทีนะเกมันก็เริ่มลงมาแล้ว นะครับอันนี้ไม่มีลงละ แล้วเราก็ใช้น้ำแฟบหยอดตรงนั้นอีกทีนึงก็ไม่มีรั่วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับลูกค้า อย่าลืมนะคันนี้ลูกค้าบอกว่าเคยน้ำยาแอร์รั่วเติมมา2ครั้งแล้วครั้งนี้ล่าสุดปล่อยทิ้งไว้นานนะครับน้ำยาแอร์หายเกลี้ยงนะครับแสดงว่าต้องมีรอยรั่วเช็ครอยรั่วก่อนที่จะเติมน้ำยาแอร์นะครับถ้าอยากใช้ยาวๆไม่อยากมาเติมน้ำยาแอร์อีกหลายๆรอบนะ โอเคอันนี้ก็ทำอาการเบื้องต้นที่เราเห็นชัดเจนก่อนนะครับรอยรั่วจากตรงนั้นนะครับที่อื่นไม่มีรั่วละนะครับถ้ารั่ว ก็ แรงดันมันก็ตกนะครับอันนี้ไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ โอเคแว็กเติมน้ำยาแอร์ เสร็จเรียบร้อย เติมแว็กเติมน้ำยาแอร์อันนี้กำลังเดินเบา น้ำยาแอร์อยู่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยความร้อนนะครับร้อน150นะครับ อันนี้เย็น โอเคเลยนะครับเติมน้ำยาเสร็จแล้ว อันนี้มาดูอุณหภูมินะครับ40นะครับ40 44นะครับอุณหภูมิข้างนอกอากาศร้อนๆนะครับอากาศร้อนๆอันนี้แอร์เย็นเฉียบเลยนะท่อแอร์นี่เย็นเลย เป็นน้ำเลยนะ ท่อแอร์นี่เป็นน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน หลังจากที่มาดูภายในนะครับรอบเครื่องก็ปกติมากๆนะครับ แอร์ก็เย็นมากๆนะครับอุณหภูมิก็ได้6องศานะครับ6องศาในรูนี้นะครับเย็นมากนะครับ บอกได้เลยนะครับเย็น เย็นดีมากๆนะครับ อยู่ในห้องโดยสารก็เย็นมาก น้ำยาแอร์เติมให้ พอดีพองามเต็ม steam นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเย็นฉ่ำ ถ้าเราเติมน้อยไปมันก็ไม่เย็นนะครับเติมมากไปก็ไม่ดีเอาพอประมาณนะครับมีเกวัดนะครับมีร้อนมีเย็นนะครับเติมมากก็ไม่ดีนะครับเติมน้อยก็ไม่เย็นเอาพอดีพองามนะครับขณะเดินเบา นิ่งมากนะครับ อันนี้ลงได้5องศาแล้วนะครับ ลงได้5องศาแล้วนะครับ ลงได้5องศา เดินเบาค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะครับแอร์เย็นมากคันนี้เพราะว่าคอมแอร์ของเขามีกำลังค่อนข้างที่จะดีกำลังอัดที่จะดีนะครับแต่ก็มีอาการรั่วแค่นั้นเองนะครับคอมแอร์ตัดละ นะครับคอมแอร์ตัดน่าจะอยู่ที่5องศานะครับ5องศาเพราะว่าตัวปรับอุณหภูมิอันนี้ผมก็บิดไว้สุดแล้วนะเนี่ยตัวปรับอุณหภูมิ อันนี้มันอยู่ที่ตัวปรับอุณหภูมิละ มันตัดอยู่ ที่5องศานะครับถามว่าเย็นไหมเย็นนะครับฉ่ำเลย โอเคครับ คันนี้นะครับ E-Car ต้องมี vacuum นะครับอย่างนั้นเอาไม่อยู่นะครับ vacuum อยู่ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ นี่ vacuum ทั้ง หมุนพวงมาลัยนะครับ ทั้งหมุนพวงมาลัยทั้งเข้าเกียร์นะครับมีครบเลยอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็คอม507นะครับที่ลูกใหญ่ ที่ใส่รถกระบะกันนะครับลูกใหญ่แล้วเอามาใส่รถเก๋งนะครับต้องเจอแบบนี้นะครับ เพราะว่าคอมลูกใหญ่กินกำลังเครื่องนะครับต้องเจออากาศ ที่ดูดสั้นได้มากที่สุดนะครับ เวลาเปิดแอร์ปุ๊บอากาศมันจะชดเชยค่อนข้างที่จะดีมากเพราะว่าอากาศรูมันสั้นนะครับต้องทำแบบนี้ จบแน่นอนนะครับ นี่แหละ โอเคครับ จบไว้ประมาณนี้แหละ หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับคอม507จะดังมากนะครับหน้าคลัตช์ดังตับ นะครับ จะดังประมาณนี้